วันนี้ได้ไส้กรอกหมู เดี๋ยวเรามาทำทำการอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ นี่เลยค่ะ ไส้กรอกหมูของเราใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการตั้งอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา วันนี้ขอเริ่มต้นด้วย สิบ นาทีก่อนเลยนะคะ ตึงเสร็จแล้วค่ะผ่านไป สิบ นาที เหลืองอลามเลยค่ะ ดูสิคะ ไขมันรีดออกเยอะแยะไปหมดเลย หลังจากนั้นก็ทำการกลับด้านนะคะ เราจะกลับด้านให้อีกด้านหนึ่ง มันจะได้แห้งนะคะ รอบนี้ด้านนี้เอาแค่ เจ็ด นาทีก็พอค่ะ ทำการอบต่อเลยค่ะ สุกเรียบร้อย น่าทานมาก เหลืองอลามหอมกรุ่นไปหมดเลยค่ะ พร้อมกับพริกสดปลูกไว้ข้างบ้าน กระเทียมนะคะ หั่นเรียบร้อย พริกวันนี้เราจะใช้เป็นลูกโดดนะคะ ถ้าใครชอบเม็ดเผ็ดก็จัดไปลูกใหญ่ๆ ถ้าชอบแบบละอ่อนหน่อยก็เม็ดเล็กๆเลยค่ะ